ไปหรือยัง ไปได้แล้วมันมืดแล้วลูก ไปกลับกันเถอะมันมืดแล้วลูกไป มันมืดแล้วมันมืดแล้ว พ่อบอกสงสัยจะถึงบ้านห้าทุ่มนั่นแหละพ่อบอก
เห็นไหมเขาไม่ว่า
อืม
หนูไม่มีที่ใส่เปลือก
เอาจะไปใส่ทำไมเปลือกหอยอะไม่ต้องเอาไปเขาเขาไม่ให้เอากลับบ้านนะรู้เปล่าของพวกนี้ห้ามเอากลับบ้าน
เอาอะไร มันเป็นตำนานชมพู
เออ จะเอาเปลือกหอยเอาอะไรพวกนั้นกลับบ้านเขาไม่ให้เอา
เอาแล้วทำมันเป็นที่ระลึกจากที่นี่ไปที่บ้าน
เอา เออ บางคนเขาถือไง
แต่เขาก็ถือไง ถ้าสมมติเป็นสมมติไอ้บูถืออย่างเงี้ยเขาก็ให้เอาไปทิ้งอะไรอย่างงี้นะ
ใช่
เหมือนบ้านไอ้เฟิร์นน่ะ
ทำไม
ไอ้เฟิร์นบอกว่า ถ้ากูใส่ใส่พระกูถอดไม่ได้นะห้ามถอด
ทำไม
มึงก็ไม่รู้กันถามว่าทำไมถอดไม่ได้บอกว่ากูไม่รู้ย่าบอกกูไม่ถอด
อืม
พอทีนี้มันมีเตียงสองเตียงใช่ไหมหนูให้มันนอนข้างบน กูกลัวกูตกกูจะนอนข้างล่าง
อืม
มันบอกว่าใส่พระอยู่กูจะนอนยังไงมันบอกว่าก็ไปหาที่นอนนอนกับพื้นได้ไหมอ่ะ
อืม
เออไม่เฟิร์นถืออย่างงี้
ถือคนที่เขาถือเขาก็จะอย่างนี้
เขาถือแบบถือหนักๆเลยนะวันนี้
อืม
กลับบ้าน เอาอะไร เอาที่ดิน
เบอร์เสื้อผ้ามึงอะแต่ถ้าเป็นแบบ
ไปเร็วไปเบิร์ดเอาเสื้อผ้าไปเปลี่ยน
เป็นที่แขวนอย่างเงี้ย
ยอมถือไม้หน่อยมือบลือ
สมมุติว่า
มือบรรลือมือบรรลือเหรอมือเลอะ
สมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าอะไรวะเขาแขวนใช่ไหมมีที่แขวนแล้วขายเออหนูก็เอากลับบ้านได้อยู่
อยากพี่จะเอาที่ดินกลับบ้าน
ใช่ ถ้าอันนั้นน่ะคือไม่ต้องไปคิดเยอะใช่ไหม แต่อย่างเงี้ยมันคิดไง
เพราะว่าเป็นของขาย
เธอสะบัดทำไมผมเธออะบางแสนยามค่ำคืนพ่อหนูนี่มองเห็นภาพเลยโอ้ยตอนนี้รถคงจะติดหน้าดูเออติดอยู่ติดเฉพาะคนที่เข้ามานะ ถ้าคนที่ออกไปมันก็ไม่มีอะไรหรอก แต่คนที่เข้ามาตรงเนี้ยขับรถยากมาก
อืม
รถติด แล้วคนก็ก็ยังนั่งคุณนั่งได้ไงเนาะเขาต้องถือจุดยากันยุงไหมยุงแบบว่า
หนูว่าพ่อก็ไม่ว่าหรอก
ยุงแบบแบบว่าเป็นอยู่บนหัวเป็นแบบขึ้นไปเป็นกลวยเลยอ่ะโอ้โหเยอะมากเขานั่งยังไงอ่ะถ้าไม่ถ้าไม่จุดยากันยุงนี่คืออยู่ไม่ได้
อืม เออ บางคนหนูเห็นนอนซ้ำนอนหลับอ่ะ
เออนั่นน่ะสิยุงเยอะมากอยู่ได้ยังไง
หนูก็ถามลุงใหญ่ค่ะ